ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพีชจาก iPitch Channel นะครับ วันนี้เนี่ยก็อัดคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ก็จะมาแชร์แล้วกันนะครับว่าของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยผมจะมอบอะไรให้คุณแฟนผมนะครับ ของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยผมจะมอบอะไรให้คุณแฟนผมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะต้องพูดเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณแฟนเขามานอนอยู่ตรงนี้นะ ผมก็เลยต้องคุยเงียบๆนิดนึงครับ เขาเองก็ยังไม่รู้นะว่าผมจะมอบอะไรให้ ซึ่งผมเองก็เป็นนักขุดนะครับ เป็น miner ตัวยงนะครับ ของขวัญเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นกระเป๋ากุชชี่ เป็นอะไรที่มันหรูๆแพงๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมอบให้ก็คือเป็นแรงขุดนะครับ ก็ผมเองเนี่ยได้ไปซื้อการ์ดมาตัวหนึ่งนะครับ การ์ดเนี้ยผมซื้อมือสองมาแล้วกันนะครับ ก็คือการ์ดแล็ก3090 ไฟก็จะเป็น RGB ประมาณอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแรงขุดของใบนี้นะครับ ผมก็จะมอบให้คุณแฟนนะครับ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ ซึ่งคลิปนี้นะครับ จริงๆก็จะมาบอกวิธีการ OC แล้วก็มาดูกันนะครับว่าปีหน้านะครับวาเลนไทน์หน้าเนี่ย มันจะมี profit ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ติดตามกันทั้งปีเลยนะ <laughs> งั้นก็ไปชมกันเลยครับ ก็โอเคนะครับ มาที่หน้าจอของเรานะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มี Capture Card นะครับ ก็ อาจจะ hashrate ไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็วันก่อนนะครับ ผมเนี่ยอัดคลิปไปเนี่ย ผมบอกไปว่าไอ้ตัว MSI Afterburner นะครับ ของผมเนี่ยมันขนาดเล็กเนาะ มันแสดงผลมาเล็กๆเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ดูกันไม่ค่อยชัดนะครับ เอาเป็นว่านะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์แล้วก็มาช่วยเหลือนะครับ คือผมเองเนี่ยไม่รู้นะวิธีการปรับนะ ซึ่งพี่คนนั้นนะครับ ก็บอกว่าให้ไปที่รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตรง user interface นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ ตรง skin scaling นะครับ ซึ่งผมก็ขอขอบคุณพี่คนนั้นนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ใจดีมากเลย โอเค อ่ะ อันนี้นะครับ ขนาดเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมขยายไปที่ 200% กันเลยนะครับ กด apply ไปเลย จะได้เห็นใหญ่ๆกันบ้างนะครับ อันนี้นะก็จะเป็นรุ่น RTX 3090 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรันเป็นตัว Ethereum ขึ้นมาก่อนนะครับ ว่า baseline มันนะครับ มันจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าใครขุด Ethereum ไม่เป็นนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็คือใช้เป็นตัว Phoenix Miner นะครับ แล้วก็ผมก็มีคลิปอีกต่างหากอีกอันนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว T-Rex Miner นะครับ คือตัว T-Rex Miner เนี่ยวันก่อนเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนขุด RVN ไปด้วยเนาะ ทีเนี้ยวันนี้ก็จะเอามาขุด Ethereum นะ โอเค ก็มาลองดูกันนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้ว โอเคมันก็ generate DAG นะค่า DAG นะครับ4กิกก็คือถ้าใครใช้การ์ด4กิกแล้วก็ขุดใน Windows นะเลิกหวังได้เลยนะครับไม่มีทางขุดได้แล้วนะครับ การ์ด4กิกนะใน Windows นะแต่ใน Linux นะก็ยังพอก้อมแก้มนะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะผมก็เล่าไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะคือ T-Rex Miner เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับมันไอตัวเด้งๆแล้วกันเนาะของตัวโปรแกรมเนี่ยเด้งดึงๆแสดง status เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างช้าเนาะ มันก็ไม่ค่อยทันใจเรานะเนี่ย มันก็จะขึ้น status ว่าบล็อกไหนอ่ะ diff เท่าไหร่เนี่ยเด้งอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ hash rate ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ขึ้นเนาะโอเคครับก็ตอนนี้นะครับ run ไปแป๊บหนึ่งนะครับตัว status มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือวิ่งอยู่ที่300ประมาณ300วัตต์นะครับ hash rate ก็ได้อยู่ที่100นะครับทีนี้เราจะมา overclock กันนะครับ ตัวนี้นี่ข้อมูลคร่าวๆนะครับก็คือไฟเนี่ยลดไม่ได้เลยนะครับลดไปนิดหน่อยเนี่ยมันมีอาการเนาะคือเดี๋ยวเรา overclock แรมมันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันวิ่งดีแล้วเนี่ยเราค่อยๆมาไต่ลดไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะการ์ดก็จะวิ่งอยู่ประมาณ90องศาเอ้ย59องศานะครับทีนี้นะครับผมจะตัด mem นะครับ สุดแกนเลยไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็นสัก1,000ก่อนแล้วนะ กินไปเลยดีกว่า 1,000 นะครับกดติ๊กถูก ก็เพื่อนๆที่ overclock นะครับผมแนะนำว่ามันจะมีค่าคล้ายๆค่า baseline อยู่แล้วกันนะครับว่าการ์ดใบนี้มันได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนนะครับเข้าไปในเว็บ What to Mine ก็ได้หรือ nicehash ก็ได้นะครับเขาก็จะมีอ้างอิงไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเรา overclock ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็ลองเอามาเซตกับเครื่องของเราดูก่อนนะครับถ้าการ์ดเราทนไหวตามที่ setting ที่เขาว่าเนี่ยเราก็ค่อยๆมาปรับนะครับว่าเฮ้ยดันอันนี้ขึ้นหน่อยไฟเนี่ยก็ลดลงนิดๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้นะครับก็อยู่ที่53องศานะครับ hash rate ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับคือปัญหาของตัว ก๊าซรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ก๊าซปัญหาของการ์ดรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ความร้อนนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปใช้ตัวโปรแกรม Phoenix Miner แล้วกันนะครับพอดีอันนี้มันขึ้นช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรัน Phoenix Miner อีกทีหนึ่งนะก็คลิปนี้น่าจะเอามา launch เป็นช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ คลิปนี้นะผมก็ ขอเอา Copy นะครับกระเป๋าใบนี้นะเป็นกระเป๋าของแฟนผมนะครับ ก็จะให้ของขวัญวาเลนไทน์คุณแฟนนิดนึงนะครับด้วยการขุดใส่เลยนะครับ ให้ตังเมียดีกว่านะครับเมียก็จะรักเรานะครับ <laughs> เขาจะว่าผมไหมเนี่ยเอาเขามาออกใน YouTube อะไรเงี้ยนะ นี่เลยผมก็ตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าซีเรียสกันนะครับผมแค่เอาฮานะครับอันนี้ แต่อันนี้กระเป๋าแฟนผมจริงนะครับถ้าใครใจดีโอนมาให้ก็ได้นะครับนี่นะครับตอนนี้ไม่ได้ขุดนะครับ มันก็เย็นอยู่นะครับเนี่ย29องศาเองนะครับประมาณนี้นะครับกด save รักเมียนะจ๊ะ ของ Phoenix Miner เนี่ยครับมันขึ้น status แบบปุ๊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 บนะ ดูแล้วมันก็ สบายตากว่านะครับมันวิ่งแค่112เองอะ ไม่มากเลย111แล้วอะ อาจจะต้องมีดำเนินการอีกนิดนะครับผมลองลดคอแบบสูตรเดิมนะครับลดไปเต็มแกนนะครับ ยิ่งล่วงเว้ย <laughs> อาการเริ่มหนักแล้วครับลากไม่ไปเลยนะจ๊ะ ลองเอาคอกลับมาศูนย์ด้วยหน่อย พอลากคอขึ้นมานะครับตัว hash rate ก็ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าคือบางสูตรเนาะก็บอกให้ลดคอเนี่ยผมเองนะก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันเนาะลดคอแต่ว่าของผมนะเท่าที่ผมลองลดเนี่ย บางอันมันก็ได้อยู่นะครับบางอันเนี่ยยิ่งลดมันยิ่งแบบว่ายิ่งขุดไม่ดีอ่ะประมาณนี้คือตัวนี้ผมไปอ่านของฝรั่งมาครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องแรมนะครับที่แบบว่ามีอาการ heat นะครับ ชื่อว่า throttling หรืออะไรประมาณนี้แหละครับ throttling อะไรแนวๆนี้แหละครับบางทีวิธีแก้นะครับก็อาจจะต้องเอาตัวพวก thermal pad นะครับมาใส่เข้าไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราอัดหน้าจออยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต กดปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ
ก็โอเคนะครับผมก็หลับไปประมาณ9ชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับผมลอง test ดูแล้วประมาณ12ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอเราดับจอลงไปแล้วก็ ปิดไอตัวอัด OBS เนี่ย hash rate มันก็ดันขึ้นมานิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ hash rate วิ่งอยู่ที่106นะครับ พอเปิดทุกอย่างขึ้นมานะมันก็ จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับตอนที่เราขุดตอนดับจอไปนะครับเมื่อ เนี่ยนะผมเปิดทิ้งไว้10เป็น12ชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้นะ ก็มันก็วิ่งอยู่ประมาณ118นิดๆนะครับ โดยที่ใช้ไฟ302วัตต์นะครับ300นิดๆนะครับ300หลักหน่วยวัตต์นะครับ อยู่ตลอดเลยนะครับ ตัวพัดลมนี้ผมก็ลองดันเป็น100อยู่นะครับจริงๆถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ไม่ควรดันอย่างนี้นะครับอันนี้ผม เอามาทำ test ให้ดูนะครับว่ามันไป maximum ไปสูงสุดของตัวใบเนี้ยมันได้เท่าไหร่นะครับก็เอามาลองวิ่งกันดูนะก็อยู่ที่นี่แหละ118นะครับ ในชีวิตจริงผมก็ปรับพัดลมลงสักเหลือสัก70 60อะไรเงี้ยนะครับ พอปรับปุ๊บเสียงมันก็จะเบาลงนะครับเสียง อื้อๆเนาะทีนี้นะครับก็มา ดูในเว็บนะครับ ก็คือแรงขุดนะครับอันนี้พอดีนาฬิกามันไม่ตรงนะครับผมเครื่องนี้ผมทำเป็น Hackintosh อยู่ด้วยนะครับเวลามันก็จะ ต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ อันนี้ยังเป็นวันที่13อยู่เลยแต่จริงๆวันนี้ก็คือวันวาเลนไทน์แล้วนะครับก็คือวันที่14เนาะ โอเค Hash rate นะครับก็ค่อยๆพุ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะ ตอนแรกเนี่ยผมขุดด้วย 3070 อยู่นะครับ hash rate มันก็อยู่ที่ 63 63.7 ประมาณนี้นะครับ วิ่งเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับ ผมก็มาเปลี่ยน 3090 นะครับ เนี่ยมันก็ค่อยๆวิ่งนะครับ เส้น average อันนี้นะครับ มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาวิ่งค้างอยู่เนี่ยประมาณ 117 118 ช่วงนี้นะครับ ก็โอเคเนาะ ใบนี้ก็จะวิ่งใกล้ๆ 120 นั่นแหละครับมานะครับ เป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือ วิ่งกันได้ 125 กันเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ย มันก็คือจะวิ่งได้มากได้น้อยเนี่ยมันขึ้นกับว่า มันขึ้นกับหลายปัจจัยเนาะคือปัจจัยอันแรกเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นจากตัวเม็ดแรมนะครับ ว่าแรมอันเนี้ยมันดันได้แค่เนี้ยดัน memory ได้แค่เนี้ย มันก็อาจจะ ไปได้สุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ถ้าระบายความร้อนได้ไม่ดีแล้วเนาะมันก็อาจจะทำให้ตัวแรมมันร้อน แล้วก็มันเกิดภาวะที่ว่า memory throttling นะครับ ก็อันนี้นะก็อาจจะต้องเอา thermal pad นะครับมาใส่หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่าไปขุดอย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะวิ่งแรงอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ memory clock เยอะเหมือนตัวขุด Algor e-trash อันนี้นะครับ บทสรุปปิดท้ายเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยว่าการ์ดเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละใบแต่ละใบเลยแล้วกันนะมันก็ overclock ได้ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาล็อตเดียวกันบางทีมันอาจจะได้แรมแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ การ overclock ก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็แค่เซตแค่ อันเดียวนะมันก็ใช้ได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าบางคนเนี่ยซื้อมาค่อยๆซื้อแล้วกันเนาะยิ่งช่วงนี้การ์ดจอขาดตลาดเนี่ยก็เราก็ค่อยๆซื้อทีละใบทีละใบนะครับ รุ่นมันอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะต้องมานั่งปรับจูนทีละใบนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าจูนไปแต่ละใบเนี่ยมันวิ่งไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เอาแค่ว่ามันขุดได้พอนะครับ แล้วก็ตัว incorrect share เนี่ยน้อยมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิด incorrect share มากๆเนี่ยมันบางทีมัน confirm ไม่ผ่านเนาะเงินเราก็ได้น้อยประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่า OC กัน พอประมาณแล้วกันนะครับ ก็เป็นคำถามที่แบบว่าเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงถ้าเกิด incorrect share นะครับ ผมก็แนะนำอย่างเดียวเลยว่าลด OC mem ลงนะครับ โอเคเนาะ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคอนเทนต์ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้าไปถามในกลุ่ม เพื่อนรักนักขุดนะครับ ผมก็จะมาคอยตอบนะครับ อาจจะวันละครั้ง2ครั้งนะครับ เพราะช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม